สวัสดีครับ พบกับช่องนะครับความรู้ไม่ได้มีแค่ในหนังสือนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำการใช้ TralingStop นะครับ TralingStop นะครับมีลูกค้าหลายคนนะครับถามเข้ามาว่า TralingStop เนี่ยมันทำงานยังไง มันใช้ยังไงนะครับ เวลาผมเขียนไปให้เนี่ยมันก็จะมีในโหมดของ TralingStop ที่สามารถ use false ได้คือเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ TralingStop เนี่ยก็จะมีค่า สอง ค่าให้ตั้งค่านะครับ คือ TralingStop กับ Trailing Step นะครับ อธิบาย TralingStop ก่อนก็คือ TralingStop นะครับคืออ่าเอาให้เห็นภาพนะครับ สมมุติเราเปิดออเดอร์นะครับเอาเป็นทองคำก็ได้นะฮะเปิดออเดอร์ที่ที่ตรงนี้ก็ได้นะราคาปัจจุบันมาเลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วเราตั้งค่าให้ TralingStop นะครับ มันเท่ากับสักเท่าไหร่ดีนะครับ สักสองพันสัก ห้าพัน จุดนะครับอ่าเนี่ย ห้าพัน จุดนะครับสัก ห้าพัน นะครับถ้าราคา TralingStop นะครับ เท่ากับ ห้าพัน Trailing Step เท่ากับสัก ห้าร้อย นะครับแล้วก็โอเคนะฮะอันนี้คือในกรณีของทองคำนะ ถ้าราคานะครับวิ่งห่าง อันนี้สมมุติว่าไอ้ตรงนี้คือราคาปัจจุบันของทองเนาะ ราคาทองมันขึ้นจากที่เราซื้อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม เนี่ยมันขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ จนเท่ากับ ห้าพัน จุดเนี่ย เดี๋ยวดูกันนะครับ ห้าพัน จุดประมาณเนี้ยครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด หกเก้า เนี่ยนะครับ ประมาณ หนึ่งพัน อ่า หก หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า เนี่ยนะครับปึ๊บ ตรงนี้คือ ห้าพัน จุดเนี่ย มันจะเกิดอ่า stop loss นะครับ ที่ราคาเปิดของ buy เรานะครับหรือ stop loss ตรงนี้นะครับ แล้วเมื่อราคาขึ้นไปอีกนะครับ stop loss เนี่ยมันก็จะเคลื่อนตามนะครับ พอราคาขึ้นไปอย่างเงี้ย มันก็จะเคลื่อนตาม โดยเว้นระยะห่างจากไอ้ตรงเนี้ย ห้าพัน จุดเนี่ย stop loss ก็จะก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ เมื่อราคาหนึ่งเมื่อราคาทองอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เราซื้อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม stop loss จะวิ่งตามมาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด อย่างเงี้ยครับ มันก็จะวิ่งตามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนราคาเนี่ยมันวกกลับลงมานะครับ ตอนราคาวกกลับลงมาเนี่ย ไอ้ stop loss ที่เราที่เราค้างไว้อย่างเงี้ยครับ มันจะมันจะไม่ลงตามนะครับ จนราคาวิ่งมาชนปุ๊บ มันก็จะตัดออเดอร์แล้วก็เก็บกำไรในส่วนของ gap ตรงนี้ไปเข้ากระเป๋าเรานะครับผม ส่วนอีกค่าหนึ่งคือ trailing step คืออะไรนะครับ trailing step ที่ผมตั้งค่าเมื่อกี้ ห้าร้อย เนี่ย trailing step นะครับ ก็คือการวิ่งนะครับ step การวิ่งนะครับของ stop loss นะฮะ เราตั้งไว้ ห้าร้อย เนี่ยก็คือ อย่างนี้นะครับไอ้ตรงกลางนะตรงหนึ่งทับอ่าเนี่ยอ่าที่มันทับห้าร้อยนะครับ คือห้าร้อยจุดแหละครับเนี่ยให้มันเคลื่อนทีละห้าร้อยจุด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 เมื่อราคาทองมีการวิ่งขึ้นไปเรื่อยมันก็จะเคลื่อนตามทีละห้าร้อยจุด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 อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นการอธิบายนะครับคร่าวๆนะครับง่ายๆว่า TralingStop เนี่ยมันใช้ยังไงนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปอ่าหน้าสำหรับหน้า sell นะครับหน้า sell ก็ทำตรงข้ามกันนะโอเคครับผมก็จบการอธิบายเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ